ศรีรสารรองอธิบดีอัยการภาค 9 ด้วยรักและอาลัยยิ่ง ขนส่งทีวีพัฒน์เอ็กเพรส ดร.ธนากร วังบุญคงชนะ สถานีกระจายเสียงแห่งประเทศไทย วิเชียร วงศ์ศรีธนนพคุณ วิทยา แก้วฟาราได อภิรักษ์ โกษะโยธิน อดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร คล้ามไพบูลย์ สส. พิทักษ์เดช เดชเดโช ท่านเชี่ยวศักดิ์ ยงตระกูล ท่านมานะ ยวงทอง นายกอนุทิน อุทัยรัตน์
ท่านภาณุ อุทัยรัตน์
ท่านภาณุ อุทัยรัตน์ สมาคมขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย เสรี สุวรรณกานนท์ สมชาย ท่านสมชาย วรรณะ
เอาเปลี่ยน ใช่